ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง ในจนกว่าจะได้รักกันมีนพีรวิทย์กับแพรพิชชาภา หรือตินกับอิง เป็นคู่ที่เจอกันไม่ได้ต้องเถียงกันตลอดนะคะ แต่เบื้องหลังการร่วมงานกันครั้งแรกของทั้งคู่เป็นยังไง เรื่องนี้ต้องขยี้มีนกับแพรค่ะ
เราก็ไม่เคยร่วมงานกันเลย
อืม
แล้วก็ ก็ไปศึกษางานของพี่แพรมาบ้าง
เหรอ
นี่ ใช่ก็ไปดู แต่ว่าผมมาเห็นแต่เขาเล่นร้ายร้ายแบบโอ้ยคนนี้มันแบบรุนแรงเหลือเกิน แล้วเราก็มาเจอตัวจริง ตอนเราเล่นด้วยกันว่าเขาจะไปยังไง ก็เราว่าเราเราก็เห็นมุมที่หลากหลายของเขาอะฮะ ก็สนุกดีแล้วเขาก็เป็นคนที่ไปถึงจุดของอารมณ์เร็วมาก แบบทำการบ้านมาเยอะอะไรอย่างเงี้ย คือคือแบบซีนดราม่าด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงเขาเลยเขาแบบว่าดีมากส่งอารมณ์ให้เราตลอด
ขอบคุณค่ะพูดจาน่ารักนะเพื่อนแพรไม่เคยรู้จักมีนมาก่อนแต่ได้เจอครั้งนี้ครั้งแรกคือเขาก็เป็นนักแสดงชายแบบ ที่โด่งดังและหน้าใสคอลลาเจนท่านหนึ่ง <laughs> เราก็อยากรู้ว่าอะมาทำงานเขาเป็นยังไงเพราะตอนอ่านบทอะบทมันน่ารักมากๆแล้วก็รู้สึกว่ามันมีอะไรให้เล่นเยอะแต่พอมาแบบเจอมีนจริงๆอะมีนเขาเป็นคนที่ทำงานง่ายมากๆก็คือเหมือนเขาทำการบ้านของเขาอะเขาเข้าไปเขาก็คือเป็นตัวละครแล้วก็แบบพอรับส่งกับเราเรารู้สึกว่าเออมันสนุกนะเพราะว่าเขาส่งมาให้เราได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบเวลาเขาโกรธเราเวลาเขาแบบว่าจะด่าเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบมีความแบบเห็นแล้วมันก็น่าหมั่นไส้นะเล็กๆแบบไอ้ตินอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออทำงานแล้วสนุก
แบบนี้ต้องเรียกว่าเบื้องหลังยิ่งเข้าขา เบื้องหน้า ยิ่งหยุมหัวค่ะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง